ไปดูความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยนะคะ ซึ่งวันนี้ฝ่ายต่างประเทศของพรรคเพื่อไทยได้ออกมาระบุค่ะว่า การส่งหนังสือไปยังสหภาพรัฐสภาสากลนั้นได้รับการตอบรับแล้ว เนื่องจากองค์กรอิสระของไทยมีปัญหาเรื่องของมาตรฐานการพิจารณาคดี นางสาวภูวนิดาคุณพลินพร้อมด้วยนางสาวจารุพันธ์กุลดิลก สมาชิกพรรคเพื่อไทย ในฐานะฝ่ายต่างประเทศแถลงข่าวกรณีการยื่นหนังสือถึงเลขาธิการสหภาพรัฐสภาสากลหรือ IPU เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยนางสาวจารุพันธ์เปิดเผยว่าการยื่นเรื่องดังกล่าวเป็นการร้องให้สหภาพรัฐสภาสากลย้ำเตือนประเทศไทยในการบังคับใช้กฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาสวที่ถูกกล่าวหาเป็นการล้มล้างการปกครอง และมีการยื่นต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.การไต่สวนนายจตุพรพรหมพันธ์และนายณัฐวุฒิใสยเกื้อในคดีก่อการร้าย และการเร่งรัดคดีของปปช.ในกรณีจำนำข้าวของรัฐบาล ซึ่งเรื่องดังกล่าวสหภาพรัฐสภาสากลได้มีการตอบรับ และรับเรื่องดังกล่าวไว้เพื่อวินิจฉัยแล้ว
ในสสและสว308 คนที่ถูกกล่าวหาว่ามีการล้มล้าง เข้าข่ายล้มล้างประชาธิปไตยและถูกยื่นถอดถอนตัดสิทธิ์การเมืองต่อปปช. 2 ก็คือกรณีการไต่สวนการถอนประกันนายจตุพรพรหมพันธ์และนายณัฐวุฒิใสยเกื้อในคดีก่อการร้ายเนื่องจากขึ้นปราศัยบนเวทีนปช.ซึ่งการประกันและเสรีภาพในการแสดงออกคือสิทธิขั้นพื้นฐานกรณีการสอบสวนโครงการจำนำข้าวนะคะของที่ปปช.กำลังสอบสวนอยู่ต่อพณท่านนายกรัฐมนตรีและฝ่ายบริหารท่านอื่นๆนะคะและบัดนี้ทางฝ่ายต่างประเทศของพรรคเพื่อไทยได้รับการยืนยันจากสหภาพรัฐสภาโลกว่า ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงดังกล่าวรวมทั้งมีการ ส่งหนังสือนะคะ หมายเตือนในหลักการของ ICCPR มายัง ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขณะที่นางสาวภูวนิดาระบุว่าองค์กรระหว่างประเทศได้จับตาองค์กรอิสระของไทยที่กำลังทำตัวเหมือนกับศาลแต่ปราศจากมาตรฐานการพิจารณาคดี จึงเป็นเหตุผลสมควรที่องค์กรด้านประชาธิปไตยสากลเข้ามาตรวจสอบเรื่องดังกล่าว ส่วนการที่องค์กรอิสระบางองค์กรอาจอ้างเหตุผลว่าเป็นเรื่องภายในประเทศนั้น เป็นสิ่งที่ไม่สามารถเอามาอ้างได้ เนื่องจากประเทศไทยได้ลงนามกับกลุ่มองค์กรด้านประชาธิปไตยไปแล้ว